ครับก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร และก็ทีมงานปภนะครับ ที่ได้ลงมาช่วย ทั้ง 3 หมู่บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมู่ 2 หมู่ 4 หมู่ 10ตำบลป่าไร่นะครับ ในการแก้ปัญหา บรรเทาสาธารณภัยเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะครับ ซึ่งได้ ประสบก็คือขาดน้ำใช้เพื่ออุปโภคบริโภคในตรงนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับครับขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับทาง จังหวัดนะครับที่ให้ความช่วยเหลือกับพื้นที่ตำบลป่าไร่ของผมครับขอบคุณมากครับ
พี่เจ หันหน้ากล้องหน่อยกล้องกล้องกล้อง เราตายแล้วเรา เราตายแล้ว
เราตายแล้ว
ขอบคุณสวรรค์
ในการที่มีน้ำใช้นะครับถ้าตามจำนวนที่ได้ขอไปนะครับก็จะให้ชาวบ้าน ทั้ง 4 หมู่นะครับ สามจุดนะครับ4 หมู่ 3 จุดนี้จะได้ใช้น้ำอย่างเพียงพอนะครับ ก็คงจะถึงฤดูฝนพอดีนะครับในการใช้น้ำ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือปีที่แล้วนะครับฝนฟ้า ปีที่แล้วไม่ค่อยดีนะครับปีที่แล้วในพื้นที่ตำบลป่าไร่ก็เลยทำให้ น้ำทั้ง 3 แห่งนะครับในอ่างเก็บน้ำนี้ไม่เต็มนะครับไม่เต็มอ่างเก็บนะครับก็เลยเป็นเหตุให้ต้องการ ความช่วยเหลือในตรงนี้นะครับ
ครับ